ท่านผู้ชมตำรวจไซเบอร์ไปจับตัวหนุ่มชุมพรครับนะนามสมมุติละกันชื่อนายเออายุ สามสิบเจ็ด ปี พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองและผู้อื่น ส่งต่อซึ่งสื่อลามกอนาจารของเด็กนะแก่ผู้อื่นนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และเผยแพร่ส่งต่อซึ่งเป็นข้อมูลเนี่ยโดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลที่มีลักษณะอันเป็นข้อมูลที่ลามก สามสี่ ข้อหาเข้าไปในเอนะท่านผู้ชมนะเขาบอกว่ามันเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้สำหรับ Instagram เนี่ยนะฮะที่นายเอเนี่ยใช้ Instagram และไปล่อลวง ไปล่อลวงเด็กหญิงอายุไม่เกิน แปด ปีเนี่ยท่านผู้ชมนะให้ถ่ายรูปลามกอนาจารส่งมาถ่ายรูปน้องเนี่ยนะก็คุณพ่อคุณแม่เขาไปแจ้งความตำรวจเนี่ยเขาก็รวบรวมพยานนะสอบปากคำเสร็จปุ๊บปั๊บเนี่ยเขาก็ออกหมายจับนายเอทันทีสุดท้ายเนี่ยไปจับนายเอได้ที่อำเภอเมืองนะบ้านพักอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรท่านผู้ชมพร้อมของกลางเนี่ยมือถือเนี่ยหนึ่งเครื่องนะแล้วก็ซิมโทรศัพท์ที่ใช้กระทำผิดเนี่ยสองซิมด้วยกันท่านผู้ชมนะฮะจากการตรวจค้นเนี่ยในมือถือนายเอเนี่ยพบสื่อลามกอนาจารเด็กเนี่ยนะฮะอยู่ในความครอบครองของนายเอเนี่ยนะเป็นจำนวนมากรวมทั้งมีการส่งต่อไปแล้วด้วยนะส่งไปอีกเนี่ยเพื่อเป็นตัวอย่างให้เด็กเด็กคนที่หนึ่งถ่ายใช่ไหมส่งไปเป็นให้ตัวอย่างเด็กที่สองเด็กคนที่หนึ่งคนที่สองถ่ายส่งมาแล้วเนี่ยก็ส่งตัวอย่างหนึ่ง สองเนี่ยส่งไปให้สาม สี่ ห้าต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆท่านผู้ชมเขาพบว่ามันไม่ได้ทำแค่ครั้งสองครั้งนะเป็นสิบกว่าคนเด็กๆที่โดนล่อลวงแบบนี้นะฮะตำรวจเนี่ยเขาเลยสอบสวนนายเอ นายเอบอกว่าตนเนี่ยใช้ Instagram แล้วก็ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ นะฮะแชทไปพูดคุยกับเด็กหญิงเนี่ยเพื่อล่อลวงให้เด็กหญิงเนี่ยถ่ายรูปลาลามกอนาจารเนี่ยส่งมาให้ตนจริงโดยตนจะใช้รูปลามกอนาจารที่ตนครอบครองไว้เนี่ยส่งไปเป็นตัวอย่างโดยมีมูลเหตุและแรงจูงใจเนี่ยมาจากที่ตนเนี่ยเหงาและก็ไม่มีเพื่อนโดยจากการตรวจสอบเนี่ยพบมีเด็กประมาณสักอายุตั้งแต่ แปดถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยตกเป็นเหยื่อมากกว่า สิบ คนท่านผู้ชมเขาบอกอย่างนี้นะในข่าวนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ทำบันทึกจับกุมเสร็จสรรพส่งพนักงานสอบสวนไปเป็นที่เรียบร้อยทางด้านตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาก็เตือนมาหน่อยว่าอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยตรวจสอบหน่อยว่าน้องๆหนูๆเนี่ยใช้โทรศัพท์เนี่ยใช้แอปพลิเคชันต่างๆใช้แชทก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยดูหน่อยว่าถูกล่อลวงจากคนแบบนี้ไหมถ้ามีอย่างเงี้ยสามารถแจ้งเบาะแสมาได้นะที่ตำรวจไซเบอร์สายด่วนเลย หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะฮะหรือช่องทางระบบ MySys Chatbot นะได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่านผู้ชมนะฮะก็ผมอยากจะฝากท่านผู้ชมว่าตรวจสอบนิดนึงนะลูกๆหลานๆเราเนี่ยใช้โทรศัพท์ยังไงหนูๆน้องๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ดูเถอะมันไม่ได้มีอะไรหรอกแล้วก็ฝากถึงไอ้พวกวิตฐานอะไรพวกนี้หน่อยนะอย่าไปดูเลยอย่าไปทำอย่างนี้มึงไม่มีเพื่อนมึงก็ไม่สมควรทำอย่างนี้มึงเหงาก็ไม่สมควรทำอย่างนี้ไอ้เจตนาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการหลอกอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บไปส่งเข้าเว็บตลาดมืดส่งไปเสร็จปุ๊บมันขายได้มันจะได้ตังค์นะผู้ชมหนูๆน้องๆดูเจออย่างนี้อย่าไปลิอย่าไปลองนะลูกนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะไว้เป็นอุทาหรณ์ขอบคุณมากครับ